สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาเพื่อนๆทำอาหาร ซึ่งอาหารที่ผมทำเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากนะแต่ถ้าทำตามได้ก็ลองทำดู ถ้าผมทำอะไรไปเพื่อนๆทำตามได้ทำเลยเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าอันนี้อย่าทำอันนี้สมควรทำเมนูวันนี้นะครับทุกคนครับผมจะเปิดเป็นเมนูแรกเลยนะครับผมผมจะตั้งชื่อมันว่าอุปลาดุกหรืออะไรก็ไม่รู้หรือเพื่อนๆตั้งให้ก็ได้ ผมไม่รู้ผมจะเรียกว่าอะไรดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างไปโอเคนะครับทุกคนครับนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดในวันนี้เลยมีตะไคร้พริกข่านะครับผมหอมแดงกระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดเนาะส่วนปลาดุกผมยังไม่ได้เอาออกมานะทุกคนนะให้มันนอนหนาวในตู้เย็นไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ยไปโขลกครับผมโอเคนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปโขลกเครื่องนะก่อนอื่นเราต้องมาหั่นของก่อนนะครับผม ใบมะกรูดฉีกใส่ไปด้วยนะครับผมกระเทียมใส่ไปเลยหอมใส่ไปเลยตะไคร้ใส่ไปเลยตะไคร้เนี่ยตัวหอมเลยเยอะๆเลยเมนูนี้เน้นรสชาติของตะไคร้นะครับผมแล้วก็เมื่อเราเอาวัตถุดิบนะครับทุกคนมารวมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเราก็ใส่เกลือครับผมใส่เกลือลงไปอ่าใส่ลงไปจากนั้นเราก็ทำการโขลกครับ ผมลงข้างล่างมา อ่ะอย่ามาทางกดปืน ลืมใส่ที่คนจะได้ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นปลาดุกกันเลยนะครับผม เขาหั่นยังไงว่าปลาดุก โอเคนะครับทุกคนหลังจากเราตำเครื่องหั่นปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะมาผัดเครื่องนะผมใช้น้ำมันน้ำมันหมูเนาะ ติดเตาเลยครับผม จากนั้นเราก็ ฟักเครื่องใส่เลยทุกคน เมื่อเราผัดจน รู้สึกว่ามันออกช้ำๆแล้วนะครับผมเราก็ เติมน้ำเลยครับ เติมน้ำเลยครับผมลืมน้ำ <laughs> นะเติมน้ำลงไปเลย หน่อยหนึ่งก่อนนะอย่าเพิ่งเยอะ เพราะว่ามันต้องไปตามเป็นสเต็ปนะฮะ โอเค นี่เติมน้ำลงไปแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็นำปลาลงเลยครับผม หัวปลาผมใส่ทั้งหัวเลยเนี่ยผมไว้ดูดชอบกินหัวปลาดุก เอาล่ะ แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆครับผม เปิดไฟอ่อนๆทิ้งเลย เดี๋ยวเบาไฟไงวะ โอเคเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆทิ้งไปเลยนะครับผมไม่ให้เครื่องมันไหม้นะฮะแล้วก็ค่อยให้ปลามันค่อยๆค่อยๆสุกนะฮะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไฟแรงเนี่ยเดี๋ยว เครื่องเนี่ยปลามันสุกก่อนเครื่องจะซึมเข้าเนื้อทุกคน เมนูนี้เน้นเครื่องเทศนะครับผมจากนั้นเราก็รอครับผมอุไปเรื่อยๆทุกคนอุไปอย่างเงี้ยด้วยไฟอ่อนๆครับ โอเคนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็อุไว้พักหนึ่งแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมา นี่ฮะทุกคนเนี่ยน้ำคลุกคลิกอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นี่เห็นปะ ปลาก็สุกแล้วทุกคนโอเคเลยนะจากนั้นผมก็จะตามไปด้วย ผงนัวใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลยผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย อืม จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะครับทุกคน นี่ครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใส่ต้นหอมลงไปใบมะกรูดตามไปอีกหน่อยครับผม คลุกเคล้าเลย ไม่ต้องกลัวเละนะครับทุกคนปลาดุก ชิมครับ สุดตรีน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอุปลาดุกนะครับผมนะอุเครื่องเทศนะครับผมปลาดุกอุเครื่องเทศแล้วกันผมตั้งชื่ออย่างเงี้ยเนาะจากนั้นนะครับเราก็นำมา ใส่เลยนี่ ทุกคนดูหน้าตา น่ากินไหมครับทุกคนนี่ อร่อยจริงนะทุกคนนะเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะใครอยากลองชิมสูตรนี้ทำได้เลยครับผมนะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อยทุกคนลองทำได้เลยรับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับโอเคครับทุกคนครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะนี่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 ให้ดูกันเลยนี่ให้เห็นกันเลยนะครับผมทุกคนบอกคำเดียวเมนูนี้อร่อยมากนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ทุกคนดูก่อนเนาะ อร่อยมาก นี่ข้าวร้อนๆทุกคน อืม โอ้ถ้ามีข้าวเหนียวทุกคน เข้ากันมาก กับข้าวเหนียวกับข้าว อือหือ อือ ที่สุด โคตรอร่อย จริงๆลองไปทำเลยทุกคน อร่อยมาก เมนูนี้ทุกคนเน้นเครื่องเทศนะเน้นเครื่องเทศเน้นตะไคร้ตะไคร้นี่ใส่ไปเลยกระเทียมหอมอยากใส่ขนาดไหนใส่เข้าไปเลยทุกคนพริกอยากใส่ให้เผ็ดหูจีก็ใส่ไปนะฮะ บอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยเพื่อนๆลองนำไปทำกันเลยครับผมเมนูนี้ แนะนำเลยครับผมลองทำดูทำตามที่สูตรที่ผมทำนะทุกคนนะมั่วๆลงไปใส่มั่วๆลงไปนี่แหละอร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเราไปพบใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอะไรกินกันอีกก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนมากเมนูของผมทุกคนต้องทำใจนิดหนึ่งว่า อาจจะเผ็ดเผ็ดเพี้ยน <laughs> อาจจะผิดเพี้ยนจากคนอื่นเข้าไปบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะผมจะทำในสไตล์ของผมครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วทักทายคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปอร่อยกันเลยครับผมไป